สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแอบดูคุณยายทำมันต้มน้ำตาลกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับเพื่อนๆตอนแรกก็กะจะทำเมนูมันนึ่งเนี่ยนะครับแต่ถามคุณยายแล้วคุณยายบอกว่ามันต้องใช้เวลาทำนานครับเปลี่ยนมาเป็นมันต้มน้ำตาลนี่นะครับมันจะใช้เวลาสั้นลง ทำง่ายรวดเร็วแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูที่บ้านได้นะครับใช้เมนูนี้จะสุกง่ายกว่าใช่ไหม มันต้มน้ำตาลนะ ถ้านึ่งมันนาน
ก่อน เรือก็ทำเลี้ยงคนงานเป็นหม้อแขก
ไอ้มันต้มน้ำตาลเนี่ย
เราเลี้ยงทุกเที่ยวเลย
แค่มันอย่างเดียวมันเทศเนี่ย
นั่นเทศเนี่ย เป็นหม้อเนี่ยเฉาะเป็นก้อนๆก้อน
สมัยนี้ สมัยนั้นคุณยายซื้อกิโลละเท่าไหร่
ห้าหกโลบาท
เดี๋ยวนี้ตั้งสามห้าบาท
อืม
เราต้องเอากำไรครับเราไม่ได้ซื้อที่ราคาส่ง
เราเลี้ยงมันมันได้ขนให้เราไหวพอไปถึงมันจ้องไปขนเรือเราเนี่ย
มีมีประโยชน์เยอะนะคุณยายมัน บำรุงสายตาอะไรทุกอย่าง
ก็กินแล้วมันก็ร้องรำทำเพลงเรื่องของมันแล้วน้ำแข็งนี่ต้องให้เต็มกระติกไว้
เพิ่มพลังงาน มันต้มน้ำตาลเขาต้องใส่น้ำแข็งด้วยไหม
ไม่ใส่มันก็กินนี่เนี่ยมันตักกินมันหวาน
เป็นของหวาน
หวาน ตัวเนื้อกินพวกไอ้ใบกระท่อมมันเคี้ยวเพลินไปทำงานเพลิน จะทรายลำนะแบก จะฝักเดียวร้อยกว่าคิว แบกเพลินทำ
ถ้าคุณยายเลี้ยงสองอย่างคือต้มถั่วเขียวกับมันเนี่ย
อย่างไหนก็อย่างหนึ่ง
เปลี่ยนไปเรื่อย
จะ สามวันเที่ยวไม่ต้องเลี้ยงอยู่เรื่อย
ๆอ๋อ
แต่บอกลำอื่นก็ไม่เห็นเลี้ยง
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นเขาขายกันเท่าไหร่นะมันต้มน้ำตาล
พอเรือเราล่องเห็นมาดีใจวูบกมือบกไม้เกิดเกียได้ทั้งวัน ตายมาลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวหล่นลงมาไม่เอาไม่เอา แต่ป๋าไม่อยู่แม่ก็ขึ้นไปช่วยเขี่ยแทนเนี่ย
อันนี้เหรอ
อืม
เราไม่หั่นให้มันสวยๆหรือเป็นอย่างเงี้ย
อ้าว ก็หันแบบนี้
ของดิบๆมันจะแข็ง
อืม
ๆเมนูสำหรับคนตังน้อยกินเนี้ยอิ่ม <laughs> มันต้มน้ำตาลนะ
ลองไปมาหาน้ำเนิมอีก
ถ้าต้มแล้วมันอยู่ได้กี่วันเลยนะ
ก็แช่เย็นมันก็อยู่
อยู่ได้เป็นอาทิตย์เดียว
โอ้ย ถ้าไม่แช่เย็นมันก็บุ
ถ้าเราแช่เย็นได้นานอยู่
อยู่ทำไมแมนซิ
เพื่อทำขาย ใส่แบบว่ากระป๋องนะไม่เห็นไม่เห็นมีคนทำนะ มันต้มเป็นกระป๋องเลยนะ ไม่อยู่มากี่ปีอะ
ปีห้าสิบปี
<laughs> โหลแบบโบราณมากเลย โหลใส่น้ำตาลเขาเนี่ย จนพลาสติกเปื่อยมาแล้วคุณยายพลาสติกก็ยังดีอยู่เนี่ย
อืม
ใส่น้ำตาลไปแล้วกระบวยหนึ่ง กระบวยครึ่ง
ใช้แรงมือมันก็แตกไปแล้ว
เหรอ
ขนาดนั้น
อันนี้ใช้อยู่คนเดียว
อืม เดี๋ยวพี่ฟางไม่ให้จับ
มันเป็นของอะไรอ่ะเขาแถมหรืออะไรกาแฟ
ไม่แต่ก่อนขายของเยอะแยะนะ
ตอนแม่ตอนแม่ขายพวกกาแฟ
เออ
แล้วยังทำกาแฟไปเนี่ย
ทำไมไม่เป็น เขาบอกไอ้เล็กๆมันนอนอยู่เลยพอนั่งได้เอา
แล้วก็ชิมน้ำก่อนว่ามันหวานมากน้อยขนาดไหนฮะ พอไหมคุณยาย จืดไปฮะ
เดี๋ยวมันโดนมัน
ใส่เพิ่มอีกอ่ะ
เดี๋ยวมันมาใส่อ่ะ
มีเสียงเรือรบกวนอีกแล้ว
อืม
ประมาณกี่นาทีได้คุณยาย
ดูมันสุกก็เหลืองแล้ว
มันสุกสีมันจะเปลี่ยนใช่ไหมออกเหลือง
เออ
แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะสุกเร็วใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยวก่อนไฟแค่นี้จะรถจะซื้อกินด้วย
นึ่งมันนึ่งมันจะสะดวกเนี่ยเดี๋ยวเราจับเวลาได้กี่นาที
ฉันนั่งกินในรถไปเนี่ย
สามห้า หรือว่าต้มนานขนาดไหน ฝาแล้วก็เบาแก๊สสักหน่อยนะฮะ
แรงไม่ได้มันสุกก็ใช้ได้เป็นช้อนตักดูแลเราผ่าดู
ประมาณสักเท่าไหร่ได้นี่คุณยายเคยต้ม
แต่ เดี๋ยวประมาณให้ดู
ต้องดูเอานะ สุกละ
อืม
จับเวลาแล้วเท่าไหร่ ไหนคุณ สี่ห้า กดดูมันนิ่มเลยคือสุกแล้ว
นี่ตักไปแล้ว
มันต้มน้ำตาลนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ